สวัสดี จำเลย สูงเกือบ 180 เซนติเมตรเลยนะเรา <laughs> น้ำหนักเกือบ 70 กิโลกรัม แข็งแรง ระดับความชัน 45 องศาถึง 60 องศา แบกน้ำหนักเพิ่ม 10-11 กิโลกรัมเนี่ย ขึ้นเขาสบายๆเลยนะ ว่าไหมจำเลย ช่วงหัวไหล่กว้างกว่าช่วงเอวประมาณ 2-3 นิ้ว จังหวะการก้าวเท้าเดินปกติจะไม่เกินกว่า ความกว้างของหัวไหล่ ทิศทางการตกอยู่และมีอยู่ของพยานหลักฐานแต่ละชิ้น ระยะความห่าง จังหวะการก้าวเท้า มันทำให้เราสามารถคำนวณระยะทางและเวลาที่คุณใช้ได้อะ ร่องรอยเหล่านี้ของคุณอะนะ นอกจากจะบอกเราว่าคุณใช้เส้นทางไหนใช้เวลาเท่าไหร่ มันยังบอกได้อีกว่า คุณแบกน้ำหนักเพิ่มขึ้นไหม จากรอยประทับของคุณ อย่างนี้ไง ถ้าคุณแบกน้ำหนักเพิ่มสัก 10-11 กิโลกรัม ปึ้ง ต่างจากการเดินตัวเปล่าแน่นอน คุณเคลื่อนย้ายเธอจากตรงไหน คุณคิดว่าพวกเรารู้ไหม การมาและการไปของคุณปรากฏร่องรอย มากกว่า1คน 10-11 กิโลกรัม มากกว่า1คนจากพยานหลักฐาน มากกว่า1คนจากคำบอกเล่าของผู้ตาย กว่าจะประกอบจิ๊กซอว์แต่ละตัว และใช้จิ๊กซอว์แต่ละตัวนั้นประกอบเป็นรูปภาพโดยสมบูรณ์ ไม่ง่าย จิ๊กซอว์แต่ละชิ้นมีรายละเอียดอยู่ในนั้นมากมายเลย และเป็นสิ่งที่พวกคุณไม่มีอยู่ในมือ พฤติการ สิ่งที่มองไม่เห็น นี่แหละคือสิ่งที่จะลากคอพวกคุณทั้งสองคน ไปถึงจุดที่หนักที่สุดในโทษของพวกคุณ 11 12 13 14 พวกคุณโหดร้ายทารุณจริงๆ จำเลย คลิปนี้ผมไม่มีอะไรมาก ผมเพียงแค่อยากจะบอกคุณว่าคุณมีหัวไหล่กว้าง 38 นิ้ว และภรรยาของคุณตัวเล็กกว่าเยอะเลย และเส้นทางของคุณกลับมาบ้านเสมอ จำเลย